ตอนที่ 412 คว่ำก่อนเป็นเต่า หลินเว่ยเว่ยยกจอกสุราขึ้นมาเจียงโม่หานก็ยกขึ้นเช่นกันหยานจิงหยูจึงหยอกล้อทั้งสองว่านี่เรียกภรรยาร้องสามีรับหรือเปล่า เจียงโม่หานยิ้มเล็กน้อยก่อนจะดื่มสุราในจอกพลางรู้สึกไม่คิดฝันว่าโฉฟูอำมหิตจะมีวันได้มาร่วมดื่มสุรากับอวีสื่อตงฉินหากเป็นเมื่อชาติก่อนคงเป็นแค่นิทานหลอกเด็ก ทว่าเมื่อเทียบกับเจียงโม่หานผู้แสนจะเย็นชาแล้วหยานจิงหยูยังมีหัวข้อให้สนทนากับหลินจือเหยียนมากกว่าน้องจือเหยียนพี่สาวของเจ้าทำอาหารของภาคเหนือและใต้ได้มากมายขนาดนี้เลยหรืออีกทั้งอาหารแต่ละจานยังมีรสชาติดั้งเดิมมากด้วย หลินจือเหยียนเผยให้เห็นถึงความภาคภูมิใจทันทีเรื่องนี้พี่สาวของข้ามีพรสวรรค์มากพี่รองทำได้มากมายหลายอย่างแค่อาหารจานปลาก็ทำให้บนโต๊ะของท่านมีความหลากหลายแล้วอย่างงอเช่นปลาต้มผักดงเสฉวนปลาต้มราดพริกกระเทียมปลาเปรี้ยวหวานซีหูปลานึ่งราดซอสเปรี้ยวหวานปลาต้มในน้ำซุปอ้อยังมีหัวปลาราดพริกรสชาติสุดยอดไปเลย หยานจิงอยู่มีดวงตาเปล่งประกายทันทีน้องจือเหยียนช่วยถามพี่รองของเจ้าให้หน่อยว่ารับลูกศิษย์หรือเปล่า รับลูกศิษย์อะไรใครจะเรียนหลินจือเหยียนถามด้วยความงุนงง หยานจิงอยู่รีบชี้มาที่จมูกตนเองข้าเรียนข้าจะบอกเจ้าให้ข้าเองก็มีพรสวรรค์ในการทำอาหารข้า เมื่อบ่าวรับใช้ของเขาได้ยินเช่นนั้นก็รู้ทันทีว่าคุณชายเริ่มเมาแล้วคุณชายเป็นคนคออ่อนแต่ชอบงานเลี้ยงสังสรรค์นายท่านจึงกำชับครั้งแล้วครั้งเล่าว่าไม่ให้เขาปล่อยคุณชายไปร่วมดื่มกับผู้ใดแต่ใครจะคิดว่าสุราองุ่นเพียงไม่กี่จอกก็ทำให้คุณชายเมาได้แล้ว บ่าวรับใช้รีบเข้าไปเตือนคุณชายขอรับคราวก่อนตอนที่ท่านแอบเข้าไปในครัวก็เกือบทำห้องครัวไม่ท่านลืมไปแล้วหรือขอรับนับแต่นั้นมานายท่านก็สั่งให้คุณชายอยู่ห่างจากห้องครัว20 ฉือท่านคงไม่ได้ลืมไปหมดแล้วหรอกนะขอรับ ข้าเกือบเผาห้องครัวนั่นเป็นเรื่องสมัยใดแล้วยังจะหยิบยกมาพูดอีกหรืออีกอย่างถ้าข้าทำอาหารเป็นแล้วจะเผาห้องครัวอีกหรือไรหยานจิงอยู่ไม่พอใจสุดๆดวงตาที่หันมามองบ่าวรับใช้แทบถลนออกมาอยู่แล้ว บ่าวรับใช้รีบอธิบายแทนคุณชายต้องขออภัยทุกท่านด้วยขอรับคุณชายของข้าน้อยคออ่อน ใครบอกว่าข้าคออ่อนมาดื่มกันอีก300จอกใครคว่ำหน้าก่อนเป็นเต่าหยานจิงอยู่ยกจอกสุราอันว่างเปล่าในมือขึ้นอีกครั้งแล้วเชิดหน้าอย่างภาคภูมิใจและดื่มอยู่คนเดียว เมาแล้วจริงๆคุณชายที่สง่างามและมีมารยาทขนาดนี้กลับพูดใครคว่ำก่อนเป็นเต่าออกมาได้ทำให้คนฟังอยากสำลักข้าวออกมา หลินจือเหยียนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะนะนี่คือสุราองุ่นรสหวานเหมือนน้ำผลไม้เพิ่งดื่มไปไม่กี่จอกก็เมาแล้วหรือคออ่อนจริงๆผู้ใดคออ่อนหยานจิงหยูหันขวับมามอง หลินจือเหยียนรีบพูดข้าคออ่อนนี่เพิ่งดื่มไปไม่กี่จอกก็เริ่มมึนหัวแล้ว หยานจิงหยูยิ้มออกมาอย่างโง่งมน้องจือเหยียนเจ้าอย่าดูถูกตนเองเจ้าอายุยังน้อยดื่มไม่ไหวก็ไม่มีใครหัวเราะเยาะเจ้ารอห่อรอกอถ้าใครกล้าหัวเราะเยาะเจ้าก็เท่ากับมีเรื่องกับข้าหยานจิงอยู่คนนี้ขณะพูดก็ยกมือมาทุบอกตัวเองแรง ฮ่าฮ่า หลินเว่ยเว่ยส่งสายตาให้น้องชายเพื่อบอกให้รินสุราแด่หยานจิงอยู่อีกจอก ภายใต้สถานการณ์แบบนี้มีเพียงต้องให้ดื่มลงไปเท่านั้นถึงจะทำให้เขาไม่เกเรมากขึ้น เป็นอย่างที่คิดหลังจากหยานจิงอยู่ดื่มคารวะคนบนโต๊ะทีละจอกและขี้ปลากระรอกทอดราดซอสเปรี้ยวหวานเข้าปาก จู่ๆเขาก็ไม่เคลื่อนไหวอีกและทันใดนั้นบนโต๊ะอาหารก็มีเสียงกรนดังขึ้นเวลาเดียวกันเขาก็กำลังอมเนื้อปลาอยู่ในปากด้วย หลินเว่ยเว่ยแทบสำลักข้าวออกมาเมิ่งจิงหงและหลิวจงเทียนนำตัวเขาไปไว้ที่ห้องของหลินจือเหยียนแล้วทุกคนก็กลับมาดื่มกินต่ออีกครั้ง เจียงโม่หานอดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าอวีสื่อตงฉินในชาติก่อนก็มีด้านอ่อนไหวเช่นนี้ด้วย